ย เน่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  หัวมันโผล่ข้างมากเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มันมาด้านข้าง เฮ้ย ไม่วะ อยู่ใต้บ้านเนี่ย ใช้ทำสันดีกว่า อืม เกือบตาย โอ้โห ใส่พระอะไรวะ ขอระเบิดไปอีกหนึ่งตุ๊บ ขออีกสองตุ๊บ ระเบิดอะไรที่ โอ้ เออ
First blood.
ได้แล้ว <laughs> เป็นไงครับกับการหนึ่งหนึ่งกันนะครับ ก็ถามว่านายคนนี้เป็นใครก็นั่นแหละ ผมเคยเล่นโหมด lonewolf ใช่ไหมแล้วเขาซ้ำศพ ก็ เลยแบบ เขาชวนหนึ่งหนึ่งไงชนะนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รักกันนานๆนะจ๊ะทุกคน กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ แต่ถ้าผมอัดตัวก็ขอโทษด้วยนะครับ มันถนัดใครถนัดมันแหละเนาะ การยิงการเล่นถนัดใครถนัดมันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุ๊จุ๊